สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายเองนะคะ วันนี้ทีม N3 ของเราจะมาลองทำข้อสอบเก่าเมื่อรอบที่แล้วสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นข้อสอบคันจิส่วนที่ 2 ค่ะ ข้อนี้คิโรคุตรงกับคันจิใน choice ไหนดีคะ ถูกต้อง ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 4 ค่ะ แปลว่าจดบันทึกถูกต้องค่ะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าฉันเนี่ยจดบันทึกทุกๆวันว่าเดินไปเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูคันจิตัวอื่นๆกันบ้าง คันจิ2ตัวนี้นะคะ เขาออกเสียงว่าคิ เสียงจีนของเขาอะค่ะ มันออกเสียงว่าคิ ที่แปลว่ารากฐาน พื้นฐาน คำศัพท์ที่เจอกับคันจิตัวนี้บ่อยๆ เช่นคำนี้ค่ะ คิจุน ที่แปลว่ามาตรฐาน แล้วก็คันจิอีกตัวหนึ่ง คันจิตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าเซน แปลว่าเส้นนะคะ แปลว่าเส้น อย่างเช่น คะเส้น ที่แปลว่าเส้นใต้ เต้นเส้น เส้นประ หรือว่าอะไรดี นามิเส้น เส้นที่เป็นคลื่น ตัวหนังสือสีน้ำเงิน ตรงกับคันจิใน choice ข้อไหน คำศัพท์คำนี้ออกสอบในระดับ N3 บ่อยมาก บ่อยมากๆ เจอหลายปีหลายรอบมากๆนะคะ ก็คือข้อที่ 4 choice ที่ 4 นะคะ ถูกต้องข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 4 โคโคคุนะคะ แปลว่าโฆษณาค่ะ เขาบอกว่าดูโฆษณาตัวใหม่ที่สถานีรถไฟ ทีนี้เรามาดูคันจิตัวอื่นกันบ้าง คันจิตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวกันนะคะ มันจะออกเสียงว่าโค อย่างเช่น โค โค ก็คือคันจิตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าคัง อย่างเช่นคำศัพท์คำนี้ เคซัตสึคัง แปลว่าอะไรดี แล้วก็คันจิตัวนี้นะคะ เขาออกเสียงว่าเอ อย่างเช่นคำศัพท์คำนี้ เอโย มีใครรู้คำแปลของศัพท์คำไหนบ้าง ช่วยแปลให้หน่อยนะคะ โคโคนะคะ คำแรกก็คือโรงเรียนมัธยมปลายใช่ไหม คำที่สอง เคซัตสึคัง เป็นคน แปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ คำว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายคำมากเลยนะคะ แล้วก็คำว่า เอเกียว เอเกียวก็คือการดำเนินธุรกิจ การเปิดกิจการแบบนี้นะคะ ถัดไป ข้อที่ 10 ฮิเอเตะนะคะ ตรงกับ choice ข้อที่ 1 ค่ะ เย็นยะเยือกนะคะ คำนี้ เย็นยะเยือก หรือไม่ก็หนาวสั่นนะคะ เขาบอกว่าร่างกายเนี่ยเย็นยะเยือกไปหมดแล้ว หรือว่าร่างกายหนาวสั่นไปหมดแล้วนะคะ มาดู choice อื่นกันบ้าง choice ที่ 2 คิดว่าทุกคนต้องรู้นะคะ เราตัด เอเตะออกไป แล้วใส่ตัวอิเข้าไปค่ะ ใส่ตัวอิเข้าไป มันคือคำว่าอะไรเอ่ย ส่วน choice ข้อที่ 3 เราตัด เอเตะทิ้งไป คันจิตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะ มีความหมายด้วย มันแปลว่าอะไร แล้วก็ choice ข้อที่ 4 นะคะ เราตัดเอเตะออกไป แล้วใส่ตัวอิเข้าไป เป็นคำศัพท์คำนี้ มันแปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องนะคะ choice ที่ 2 ซามุยก็คือหนาว choice ที่ 3 โคริก็คือน้ำแข็ง แล้วก็ choice ที่ 4 ฮิคุย ฮิคุยก็คือเตี้ย หรือไม่ก็ต่ำนะคะ ข้อที่ 11 เคนซะ เราจะเลือก choice ไหนดี คำว่าเคนซะ คำว่าโจซะ ออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ ถูกต้อง ข้อนี้เคนซะ คันจิของเขาตรงกับ choice ข้อที่ 2 นะคะ เคนซะแปลว่าทดสอบ หรือแปลว่าตรวจสอบก็ได้นะคะ เขาบอกว่าตรวจสอบแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น เรามาดูคันจิของ choice ข้ออื่นกัน คันจิตัวนี้ มันออกเสียงว่าเคงเหมือนกัน มันเป็นเคงของนี่คำศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรดีคะ คันจิตัวนี้ คันจิตัวนี้ มันออกเสียงว่าซัตสึ คำศัพท์คำนี้ เคซัตสึ มันแปลว่าอะไรดีคะ ทวนคำศัพท์นิดนึง ถูกต้อง เคซัตสึคำนี้นะคะ ก็แปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันค่ะ ข้างบนใบให้ เคงโค สุขภาพถูกต้องนะคะ ถัดไปข้อที่ 12 คำว่าทาชิกะ ถ้าใครเรียนด้วยหนังสือ 55 9 สู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลางที่เล่มมันสีเขียวๆนะคะ ที่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วอ่ะ จะต้องเจอคำนี้ เพราะว่าอยู่ในคันจิ ไม่แน่ใจว่าบทไหนประมาณบทที่ 7 8 9 ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่เรียนด้วยหนังสือเล่มนั้นจะเจอ จะจำคำนี้ได้ ถูกต้อง ทาชิกะจะตรงกับ choice ข้อที่ 2 ค่ะ แปลว่าอะไรดี ถูกต้อง ทาชิกะสำหรับประโยคนี้ มันจะแปลว่าแน่ใจ หรือแปลว่าชัวร์ก็ได้นะคะ ส่วนในสถานการณ์อื่นก็อาจจะแปลว่าถ้าจำไม่ผิดด้วยก็ได้นะคะสำหรับโจทย์ข้อที่ 12 เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนั้นน่ะแน่ใจใช่ไหม เรื่องนั้นน่ะชัวร์ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสถานการณ์อื่นอย่างเช่น เธอเรามีสอบคันจิวันไหนนะ เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสัปดาห์หน้าวันพุธ ก็ใช้ทาชิกะได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งก็คือทาชิกะนิมันจะแปลว่าอย่างแน่นอน เรามาดู คันจิของ choice อื่นบ้าง ตัดตัวคะทิ้งไปให้หมด choice ที่ 1 ยกตัวอย่างคำศัพท์คำนี้ละกัน choice ที่ 3 ยกตัวอย่างคำศัพท์คำนี้ แล้วก็ choice ที่ 4 ยกตัวอย่างคำศัพท์คำนี้ค่ะ choice ที่ 4 จะยากนิดนึง แต่ว่าก็เป็นคำศัพท์ในระดับ N3 นะคะ ใบ้ให้นิดนึง มันออกเสียงว่าซึเนะนินะคะ ใบ้เลย ใบ้เลย โยเท แปลว่าอะไรดี choice ที่ 3 ใบ้เลย คานาราซึ เรามาเฉลยกัน คำว่าโยเทเนี่ย เราเจอกันมาตั้งแต่ มินนาโนะนิฮงโกะแล้วเนาะ มันจะแปลว่ากำหนดการ แผนการ หรือแปลว่า plan ก็ได้นะคะ choice ที่ 3 คานาราซุนะคะ ก็คืออย่าง แน่นอน อย่างเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ choice ข้อที่ 4 นะคะ มันจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างมีความเป็นทางการมากๆนะคะ เขาจะมีความหมายเท่ากับ อิซึโมะ อิซึโมะ ถ้าภาษาที่เป็นกันเองกันเองหน่อยก็จะใช้ อิซึโมะนะคะ ก็คือเป็นประจำหรือไม่ก็เสมอเสมอนะคะ และ ข้อที่ 13 ข้อนี้เดาง่าย เดาง่าย เดาจากคันจิ เดาจากโยมิคาตะ เราจะเลือก choice ที่ 3 ถูกต้องแปลว่าอะไรดีคะ ใครกะเดาจากคันจิได้เลย แค่เราเห็นคันจิตัวนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าแปลว่า รูปภาพใช่ไหม รูปภาพแบบที่เป็นภาพวาดนะคะ ไม่ใช่ภาพถ่าย เป็นภาพวาด เขาบอกว่าคุณปู่ของฉัน หรือว่าคุณตาของฉันเนี่ย มีภาพวาดของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย คันจิตัวนี้ก็คือรูปภาพใช่ไหมคะ ที่เราจะคุ้นๆหน่อยก็คือเสียงเอะเนาะ แต่เขามีเสียงจีนนะคะ เสียงจีนของเขาเนี่ยมันจะออกเสียงว่าไข่ อย่างเช่นคำศัพท์ตัวสีน้ำเงินเนี่ยไข่กะ ก็คือภาพวาด ภาพที่มันอยู่ในกรอบรูปอะค่ะ ทีนี้เรามาดูคันจิตัวอื่นกันบ้าง คิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะคะ คันจิ ตัวนี้ คันจิตัวนี้ ยกตัวอย่างคำศัพท์คำนี้ค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะ แล้วก็ คำศัพท์ขอโทษค่ะ แล้วก็คันจิตัวนี้ ยกตัวอย่างคำศัพท์คำนี้กับคำศัพท์คำนี้ คำแรกคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมโอโมชิโรย โอโมชิโรยเป็นคำคุณศัพท์อินะคะ แปลได้หลายอย่างเลย แปลว่าสนุกก็ได้ แปลว่าตลกก็ได้ แปลว่าน่าสนใจก็ยังได้ คำด้านหลังก่อนละกัน คำด้านหลังก่อนละกัน ก็คือโตโชคัง โตโชคัง ก็คือ ถูกต้องนะคะ หอสมุดนะคะ คำตรงกลาง ซึ ซึ ตัวสุแล้วก็เติมเต็นๆค่ะ แปลว่าแผนภาพ แผนผังนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่กระต่ายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันเลือกคำตอบ มาช่วยกันพิมพ์คำแปล พิมพ์ความหมายนะคะ ก็หวังว่าไลฟ์ในคืนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะคะ เดี๋ยวข้อสอบคำศัพท์เรามาเจอกันอีกทีนึงค่ะ ติดตามนัดหมายที่หน้าเพจได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ โอยาสุมินาไซ